กว่าจะเป็นแม่ที่เข้าใจธรรมชาติของลูก
พี่ปาวานมาแล้ว พี่ปาวานมาแล้ว
เราแม่ลูกต้องเรียนรู้กันและกัน เติบโตไปพร้อมๆกัน เพราะไม่มีตำราเล่มไหน บอกคำตอบแม่ได้ทุกอย่าง แต่แม่ต้องเรียนรู้จากลูกของแม่เอง ว่าลูกต้องการอะไร
ใครอาบน้ำอยู่ <laughs> ใครอาบน้ำอยู่ครับ
กว่าแม่จะรู้ว่าลูกชอบสัมผัสแบบไหน
ชอบใช่ไหมชอบใช่ไหม
และอะไรที่ลูกชอบที่สุด วันนี้แม่พูดได้อย่างมั่นใจว่าแม่เข้าใจลูกมากกว่าใคร และอาจต้องใช้เวลาทั้งชีวิตเรียนรู้ที่จะเข้าใจลูกในวันข้างหน้า เพื่อสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูก Babi Mild คัดสรรธรรมชาติอ่อนโยนพิเศษที่สุด เพื่อลูก